เมื่อฝรั่งคลั่งรักประเทศไทยถึงขนาดทำกระทู้บอกเหตุผลว่าทำไมถึงรักประเทศไทย โดยบทความได้โพสต์ไว้วันที่ 6 กรกฎาคม 2022 ก่อนรับชมแอดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยนะครับ โดยเนื้อหาในบทความได้บรรยายไว้ว่า เธอเคยมาประเทศไทยมากกว่าที่เธอจะนับครั้งได้ เธอเคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพ2ครั้ง เธอออกทัวร์ทั่วประเทศและถ้าเธอไม่อยู่นานกว่า1ปี เธอมักจะรู้สึกเหมือนชีวิตเธอมีบางอย่างขาดหายไป เธอรักประเทศไทย ประเทศไทยถือเป็นสถานที่ที่พิเศษในใจของเธอ ผู้คนมักถามเธอว่าทำไมเธอถึงกลับไปยังสถานที่ที่เธอเคยไปมาแล้ว แทนที่จะไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆ นี่เป็นคำตอบง่ายๆ เพราะเธอรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเมื่อไปเยี่ยมพวกเขา และประเทศไทยน่าจะเป็นที่เดียวนอกจากสหรัฐอเมริกา ที่เธอรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากที่สุด แต่ทำไมเธอถึงรักประเทศไทยมาก อะไรทำให้ที่นั่นพิเศษ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมประเทศนี้ถึงเป็นสถานที่พิเศษในใจของเธอ เจ้าของโพสต์ได้บอกถึง 11 เหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงรักประเทศไทย โดย 1 อาหารอร่อย เธอบอกว่าเมื่อมีคนบอกว่าชอบอาหารไทยแต่ไม่เคยมาประเทศไทย เธออดคิดไม่ได้ว่าคุณไม่เคยสัมผัสอาหารไทยมาก่อนเลย อาหารไทยในประเทศไทยดีกว่าที่อื่นในโลก เครื่องเทศกลิ่นหอม หลากหลายรสชาติ ปากของคุณเต้นเมื่อคุณกินที่นี่ มีอาหารและรูปแบบในประเทศที่คุณไม่สามารถหาได้จากที่อื่น ทั่วทุกท้องถนนในประเทศไทยมีแผงลอยกลางแจ้งให้บริการอาหารที่ถูกที่สุด และดีที่สุดที่คุณสามารถหาได้ คุณจะนั่งค่อมชามก๋วยเตี๋ยวข้างๆเด็กน้อย พนักงานออฟฟิศ และประธานธนาคาร อาหารริมทางในประเทศไทยเป็นตัวปรับแต่งเสียงที่ยอดเยี่ยม และเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดของวัน ทุกที่ของไทยก็มีอาหารให้บริการอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีตลาดท้องถิ่นมากมายที่คุณสามารถเที่ยวชมเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตในท้องถิ่น และลิ้มลองอาหารรสเลิศ นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้พัฒนาอาหารนานาชาติระดับโลก และมีร้านอาหารที่ได้รับดาวมิชลินหลายแห่ง มีร้านซูชิที่เธอชื่นชอบบางร้านอยู่ในกรุงเทพ และคุณสามารถหาอาหารฮาลาล และอาหารอินเดียที่น่าตื่นตาตื่นใจได้ในย่านสุขุมวิทใจกลางเมืองเช่นกัน ประเทศไทยจึงเป็นความฝันของนักชิม 2. สภาพอากาศ เธอรักแสงแดด แดดทำให้แม่และแพทย์ผิวหนังของเธอตกใจมาก เธอคิดว่าหลังจากโกยหิมะในบอสตันมาเกือบทั้งชีวิต เธอมักจะชอบแสงแดดเพราะในเขตร้อนไม่มีหิมะ ความจริงที่ว่าประเทศไทยมีอากาศร้อนชื้นอยู่เสมอทำให้เธอสนใจ ที่นี่ไม่เคยมีสภาพอากาศแบบแจ็คเก็ตนั้นไม่จริงเลย ในเดือนมกราคมเธอสวมแจ็คเก็ตอุณหภูมิที่นี่เกือบ 20 องศา คุณสามารถบอกชาวต่างชาติจากนักท่องเที่ยวในกรุงเทพได้เสมอ เพราะพวกเขาจะสวมเสื้อกันหนาวและแจ็คเก็ตได้ในเดือนมกราคม 3. คนท้องถิ่นเป็นมิตร คนไทยเป็นคนที่เป็นมิตรที่สุดที่เธอเคยพบมา พวกเขามีความสุขเสมอ ยิ้มเสมอ สุภาพมากและช่วยเหลือเสมอ พวกเขาจะช่วยคุณหากคุณมีปัญหา และช่วยแปลให้คุณหากคุณพูดภาษาไทยไม่ได้ พวกเขาจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดี และเมื่อใดก็ตามที่เธอกลับมาที่นี่ เจ้าของร้านในท้องถิ่นซึ่งเขาเปิดร้านอยู่บ่อยๆ จะทักทายเธอด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นขนาดใหญ่ และเธอก็มักจะรู้สึกปลอดภัยที่ประเทศไทยเช่นกัน ประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่เธอรู้สึกสบายใจที่จะทิ้งแล็ปท็อปไว้ข้างนอกขณะเข้าห้องน้ำ 4. เป็นศูนย์กลางการเดินทางที่สมบูรณ์แบบ ประเทศไทยอยู่ตรงกลางของทุกสิ่ง ใช้เวลาเดินทางถึงฮ่องกง 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงไปยังสิงคโปร์ 4 ชั่วโมงไปยังบาหลี และอีกครึ่งทางระหว่างออสเตรเลียและยุโรป คุณสามารถไปยังสถานที่ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายจากประเทศไทย ซึ่งสำหรับนักเดินทางอย่างเธอแล้วมันน่าสนใจจริงๆ โดยทั่วไปคุณสามารถค้นหาเที่ยวบินราคาถูกได้เช่นกัน ข้อที่ 5 เกาะเขตร้อนที่สมบูรณ์แบบในโปสการ์ด เธอรักชายหาด เธอสามารถนั่งบนทราย และว่ายน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงจนพอใจ ในขณะที่ประเทศไทยได้รับการพัฒนามาเป็นเวลาหลายปี และชายหาดที่ดีที่สุดหลายแห่งได้พังทลายจากการพัฒนาที่ไม่มีการควบคุม คุณยังคงสามารถพบเห็นเกาะและชายหาดที่เก่าแก่และสวยงามได้ทั่วประเทศ เธอชอบเกาะช้าง เกาะกูด เกาะสุรินทร์ เกาะอาดัง และเกาะลันตาเป็นพิเศษ เกาะที่ดีที่สุดอยู่ทางใต้ใกล้กับชายแดนมาเลเซีย ตราบใดที่คุณหลีกเลี่ยงชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่น และชายหาดที่พัฒนามากเกินไป คุณจะพบกับชายหาดที่สวยงามราวกับโปสการ์ดที่คุณเคยฝันถึง 6. ป่าเขียวชอุ่ม นอกจากเธอจะสนุกกับการนั่งบนชายหาดมากแล้ว เธอยังชอบที่จะเดินป่าและประเทศไทยก็มีสถานที่ที่สวยงาม และเขียวชอุ่มที่สุดที่เธอเคยเห็นมา ไม่ว่าจะเป็นป่าและช้างในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปจนถึงทะเลสาบที่มีชื่อเสียงของเขาสกทางตอนใต้ ไปจนถึงป่าและเส้นทางเดินป่าของชาวเขาที่มีชื่อเสียงใกล้เชียงใหม่คุณสามารถแก้ไขปัญหาป่าเขตร้อนได้อย่างง่ายดายที่นี่ และอย่าพลาดอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่นั่นคือจุดที่สูงที่สุดในประเทศไทย พวกมันอาจไม่ใช่ป่าเปลี่ยวเหมือนบางแห่งในเกาะบอร์เนียว หรือตอนกลางของแอฟริกา แต่พวกมันก็ยังมีทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มีป่าทึบ มีน้ำตกให้คลายร้อน และสัตว์ป่าที่น่าสนใจหลากหลายชนิด 7. บรรยากาศโลก ประเทศไทยเป็นประเทศที่คุณสามารถท่องเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศได้ตามที่คุณต้องการ นอกจากนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่นี่ ประเทศนี้มีความเป็นสากล มีเครือข่ายอาหารระดับโลก ร้านอาหารและร้านค้านานาชาติ สตาร์บัค และภาพยนตร์ฮอลลีวูด ประเทศไทยเป็นแหล่งหลอมรวมผู้คนและคุณจะพบผู้คนจากทั่วโลก เธอได้เพื่อนที่นี่ทั้งจากฝรั่งเศส เยอรมนี อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น อิสราเอล และอื่นๆอีกมากมาย 8. สะดวก ประเทศไทยสะดวกแม้จะหิวตอน 3:30 ก็มีคนขายอาหารให้คุณ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ง่ายต่อการอยู่อาศัยและเดินทางไปมา และในกรุงเทพคุณไม่ต้องรอแท็กซี่อีกต่อไป 9. กรุงเทพมหานคร เธอเกลียดกรุงเทพตั้งแต่ 2-3 ครั้งแรกที่เธอไปที่นั่น จนกระทั่งเธอย้ายไปที่นั่น เธอจึงตกหลุมรัก เธอพบว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ง่ายต่อการอยู่อาศัย มีอะไรให้ทำมากมาย มีกิจกรรมมากมาย บาร์ชั้นเยี่ยม อาหารเลิศรส เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก เธอชอบเมืองที่มีกิจกรรมให้ทำอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาไหนของวันหรือวันไหนในสัปดาห์ คุณสามารถหากิจกรรมทำในกรุงเทพได้เสมอ เธอเริ่มรักกรุงเทพ เมื่อได้รู้จักเมืองนอกวัดและเส้นทางท่องเที่ยว เมื่อเธอพบตลาดที่ซ่อนอยู่และแผงลอยริมถนนที่น่าทึ่งที่มีแต่คนในท้องถิ่นแวะเวียนมา เป็นเพื่อนกับชาวเมืองและเข้าใจวิธีการดำเนินการ เธอรู้ว่าทำไมผู้คนถึงรักกรุงเทพมาก แม้ว่าจะมีทริปท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับจากตัวเมือง กรุงเทพก็ไม่ใช่เมืองสำหรับนักท่องเที่ยว มันสำหรับผู้อยู่อาศัยใช้เวลาที่นี่และสนุกกับมัน 10. ราคาถูก เมืองไทยเที่ยวถูก อาหารส่วนใหญ่จากแผงขายริมถนนมีราคาไม่กี่เหรียญหรือน้อยกว่านั้น เธอสามารถหาห้องส่วนตัวในราคา 10 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคืน หรือบังกะโลหน้าหาดในราคา 20 เหรียญ อพาร์ตเมนต์ในตัวเมืองกรุงเทพ ราคาต่ำกว่า 500 เหรียญสหรัฐต่อเดือน แต่ก็ยังใหญ่กว่าที่เธอต้องการ ประเทศไทยให้คุณค่าที่เหลือเชื่อสำหรับเงินของคุณ เมื่อไม่กี่ปีก่อน เธอบอกเพื่อนว่าหลังจากท่องไปรอบเกาะได้1เดือน เธอใช้เงินไปประมาณ 40,000 บาท พวกเขาตกใจ แล้วถามว่าฉันใช้เงินมากมายขนาดนี้ได้อย่างไรใน1เดือน หากคุณเดินทางที่นี่ด้วยงบประมาณแบบแบ็คแพคเกอร์ คุณจะใช้งบไปประมาณ 30 ดอลลาร์ต่อวันเท่านั้น ข้อสุดท้าย มีบางอย่างสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางแบบไหน ประเทศไทยก็มีสิ่งที่จะทำให้คุณเพลิดเพลิน เธอกลับมาที่นี่มากกว่าทศวรรษแล้ว และก็ยังไม่รู้สึกเบื่อหรือผิดหวัง ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาการเดินป่าหรือปาร์ตี้ อาหารริมทางที่มันเยิ้มๆ หรือการพักผ่อนเพื่อดีท็อกเพื่อสุขภาพ คุณก็สามารถหาได้ในประเทศไทย ต้องการชุมชนเร่ร่อนดิจิทัลให้มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ หากคุณกำลังมองหาโยคะให้มุ่งหน้าสู่ปาย ต้องการหลบหนีจากเมืองที่วุ่นวายแนะนำให้ไปสำรวจภาคอีสาน ไม่ว่าคุณกำลังมองหาที่เที่ยวแบบไหน หาได้ที่เมืองไทย เวลามีคนถามเธอว่าเธอชอบประเทศอะไร เธอมักจะตอบว่าประเทศไทย สำหรับเธอแต่ละประเทศมีความน่าทึ่งในตัวของมันเอง ไม่มีประเทศใดดีกว่าประเทศอื่นจริงๆ เพียงแค่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามประเทศไทยมีสถานที่ที่พิเศษในใจของเธอ เรามีประวัติศาสตร์อันยาวนานร่วมกัน เธอจะกลับไปประเทศนี้เสมอเพราะมันไม่เคยทำให้เธอผิดหวัง